ความแตกต่างนะคะ ระหว่าง ORA Good Cat ที่เรามีขายกันอยู่แบบปัจจุบันนะคะ แล้วก็
อา
ORA Good Cat รุ่นพิเศษรุ่น GT นี้ค่ะ มีอะไรตื่นเต้นอีกบ้างคะคันนี้
อ๋อ แต่จริงๆอ่ะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า
นี่
คือชอบมากเลย
ฝาท้ายไฟฟ้า
ฝาท้ายไฟฟ้า
ชื่อสีว่าสี
Aqua
Aqua Grey
Grey
Aqua Grey หรือถ้าใครอยากจะพูดภาษาไทยก็คือ เทา Aqua เกือบลืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ I am น้ำหวานค่ะ
และ I am ฟ้านะคะจาก
Great Wall Motor สาขา Prestige Pathumthani นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วพี่น้ำหวานคะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
วันนี้โชว์รูมเราไม่เหมือนเดิมนะคะ
เออลูกค้าไม่ต้อง
background เราไม่เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ Great Wall Motor Experience Center Icon สยามนะคะ เราเปลี่ยนสถานที่กันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าแวบกันหรือยังคะ
อ่าสวยๆเห็นไหมเอ่ย
ด้านหลังของเรานะคะ น้อง ORA Good Cat รุ่นพิเศษรุ่น GT นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ในเนื้อหาของคลิปเรานะคะ เราจะมานำเสนอความแตกต่างนะคะ ระหว่าง ORA Good Cat ที่เรามีขายกันอยู่แบบปัจจุบันนะคะ แล้วก็
อ่า
ORA Good Cat รุ่นพิเศษรุ่น GT นี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเปิดให้ชมด้านในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้
สะดุดตามากเลยค่ะ
เด่นมากค่ะ
อืมอะไรเด่นคะเนี่ย
เป็นวัสดุ
อะไรเด่น
โทนสีเพราะว่าเขามีตัดกับ
อ่า สีแด
สีแดง
งใช่
แล้วสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย เบลจ้ะ
อุ้ย
เบลแดง
เบลแดงเอ้ยแล้วที่หัวเห็นไหม
อ๋อ นี่มีฉลุตรงหัวพนักพิงเบาะนะคะว่า
ใช่เป็นตัว GT เป็นไง limited ไหม
GT อ๋อ มันดูสปอร์ตขึ้นนะโฉบเฉี่ยวขึ้น
ใช่ ใช่รู้สึกว่ามีอะไรมาตัดอะมันทำให้รถข้างในอะมีอะไรมากขึ้น
ใช่ แล้วที่สำคัญนี่จ้า เบาะด้านหน้า มีไฟฟ้าแล้ว
คู่หน้าอ่า
ปรับไฟฟ้าได้แล้วจ้ะเพราะว่าถ้าเป็น
ใช่
ORA รุ่นที่เรามีขายอยู่ปกติเนี่ย มันจะปรับด้วย manual นะจ๊ะ ต้องผู้โดยสารด้านหน้า อันนี้จะเป็นไฟฟ้าแล้ว เลิศ
สปอยเลอร์เป็นไง GT เลยโลโก้เด่นชัดเลย
ใช่ อันนี้คือเดิมถูกไหมน้องฟ้า
ถูกค่ะ body อาจจะดูเดิมๆหน่อย อ่าแล้วก็มาล้ออัลลอยอุ้ย
อันนี้เด่นมากค่ะ
รู้สึกว่าเด่นมากเลยนะ มันมีสีแดงตัดด้วยอ่ะรู้สึก่ว่าแล้วล้ออ่ะมันจะไม่เหมือนของเก่านะ
ใช
มันจะเป็นลายแม็กที่รู้สึกว่าตัวเองชอบมากเหมือนกัน
ถ้าอย่างของที่เรามีขายปกติมันจะออกเรโทรแต่อันนี้ก็มีกลิ่นสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาถูกไหมเป็นคาลิปเปอร์สีแดง
ใช่ ถูกต้อง ใช่ให้รู้ว่าเนี่ยแหละ เป็นรถทรงสปอร์ตนะ
มีอะไรตื่นเต้นอีกบ้างคะคันนี้
อ๋อ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า
นี่
คือชอบมากเลย
ฝาท้ายไฟฟ้า
ฝาท้ายไฟฟ้า
คือเอาจริงๆนะทุกคน รถไม่ได้สูงหรอก เราใช้มือปิดก็ได้
ใช่
แต่พอมีฝาท้ายไฟฟ้าเข้ามามันก็ดูแบบ
อ่า เอ้ยว้าว
เปิดแล้วมันดูดีเวลาเปิดอ่ะ
สบายขึ้น อ่า
มันก็จะ
ถือของมาเยอะๆทำยังไง
ถือของมาเยอะก็คลิกเซ็นเซอร์ไปเลยสิจ๊ะ
โอ้
เลิศปะ
เห็นไหมโลโก้เด่นชัด GT
ใช่ค่ะ โทนสีนี้ ตอนนี้เราเปิดตัวอยู่แค่สีนี้สีเดียวนะคะ
สีเดียว ชื่อว่าอะไรนะคะพี่
ชื่อสีว่าสี
Aqua
Aqua Grey
Grey
Aqua Grey หรือถ้าใครอยากจะพูดภาษาไทยก็คือเทา Aqua เกือบลืม
เกือบเลย <laughs>
<laughs> เทา Aqua ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแถวบริเวณซุ้มล้อเนี่ยก็จะแบบเหมือนมีความยื่นออกมามากกว่าที่ตัว ORA Good Cat ปกตินะคะ แล้วก็จะเป็นแบบแต่งด้วยลาย Kevlar แบบนี้เลย
อืม
ถ้าเป็นด้านภายในเนี่ยจริงๆแล้วฟังก์ชันเขาก็ยังคงเหมือนกับรุ่น 500 Ultra อยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่
เพิ่มเติมเข้ามาตรงที่เบาะคนขับ จะสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ แล้วก็มีระบบนี่ด้วย
ใช่
massage seat ถูกไหม
โอ้ย
มีนวดไฟฟ้า
ขับไป ขับไปนวดไปฟินเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ระบบ massage seat เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณหายเมื่อยนะ ถ้าคุณเมื่อยมาก่อน แต่แค่จะไม่เพิ่มความเมื่อยล้าขณะขับขี่เพิ่มมากขึ้น
<laughs> ใช่ผ่อนความเมื่อยล้าให้เราในระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
รถรุ่นนี้สปอร์ตแล้วแรงมาเท่าไหร่คะพี่น้ำหวาน
แรงม้าดุเดือดมากค่ะ ตัวเล็กแค่นี้ แรงม้าอยู่ที่ 171 แรงม้า สำหรับใครที่ชอบออกตัวแบบรุนแรงกระชากนะคะ แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องฟ้า
250ค่ะเป็นไง
250 นิวตันเมตรนะคะแรงบิดถือว่าทำได้เยอะมากๆ
ใช่
จริงๆตัวเล็กแค่นี้ด้วยความแรงมากขนาดนี้นะคือน่าจะถูกใจหลายๆท่านที่ชอบความเป็นสปอร์ต
ใช่นะคะ ใช่สำหรับสายมุดแล้วก็สายซิ่งอันนี้จะตอบโจทย์เลย <laughs> สายซิ่งใช่ค่ะ
<laughs> สายมุดและสายซิ่ง สวยมากๆ มี smart keyless ตรงนี้ก็ยังมีเหมือนกัน
ใช่
มีสองด้านซ้ายขวาเลยนะคะ
ด้านหน้า
นี่ แล้วพามาจับด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มี Kevlar หมด
เข็บใช
ส่วนมาก Kevlar จะอยู่ในด้านล่าง
่
Kevlar หมดเลย นี่ แบบนี้ ไฟหน้าก็ยังคงดีไซน์เดิมอยู่นะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน ที่มีอยู่ในรุ่น 500 Ultra ก็ยังคงมีอยู่ในรุ่น GT อยู่เหมือนกัน
ใช่ เป็นไงคะสำหรับรุ่น ORA Good Cat รุ่น GT นะคะที่วันนี้ฟ้าแล้วก็พี่น้ำหวานนะคะพาลูกค้ามาชมนะคะว่าตัวจริงเป็นยังไงสีจริงเป็นยังไงภายในและภายนอกนะคะต่างจากตัว ที่เราขายปัจจุบันยังไงบ้าง
เดี๋ยวพอเราชมคันนี้กันพอหอมปากหอมคอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชม ORA Good Cat รุ่นที่มีขายอยู่ตามปกตินะคะ เพื่อจะได้ดูว่ามีอะไรที่
ใช่
GT มีความแตกต่างเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวปกติกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น ORA Good Cat รุ่นที่เรามีขายอยู่กันตามปกติ เดี๋ยวเราจะพาชมกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเขาต่างกันยังไงบ้างกับ Good Cat GT
ใช่ ใช่รุ่นที่อยู่ด้านหลังเรานะคะจะเป็นรุ่น
ใช่
500 Ultra นะคะเป็นสี Limited เลยคือสีเบจนั่นเองนะคะเราจะไปดูจากด้านหน้าเลยว่า รุ่นที่มีขายปกติอะค่ะ ด้านหน้าจะต่างจากตัว
นี่
GT ยังไง
สังเกตว่าบริเวณนี้ที่จะแตกต่างนะคะการดีไซน์ด้านหน้าของ Good Cat GT ตามปกติจะแตกต่าง
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันแต่ว่าไฟหน้ายังคงเดิมอย่างที่บอก
ใช่ยังเป็นทรงน้องแมวเหมือนเดิมนะคะสำหรับด้านหน้าล้ออัลลอยนะคะลายแม็กจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ
ใช่ไซส์ยังคงเท่ากันนะคะ 18 นิ้วเหมือนกันแต่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
original เลยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเดิมๆจะต่างกับ
ใช่
GT เมื่อสักครู่เลย
และเข้ามาดูในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะว่า ห้องโดยสารเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นสีเบจภายในจะเป็นสีตามตัวรถนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเบจแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลแต่ว่าฟังก์ชันทุกอย่างก็จะเหมือนกันเลยแต่แค่ด้านข้างๆคนขับจะไม่ใช่เบาะนวดจะไม่ให้เบาะไฟฟ้าแล้วก็เบาะนวด
ใช่ อันนี้ก็เป็นสาย belt สีดำ
ถูก
ค่ะ
พนักพิงตรงศีรษะค่ะก็จะไม่มีโลโก้ในตัว ORA หรือไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นตะสีพื้นๆเลย
ค่ะมาต่อกันดูตรงลายซุ้มล้อ
ลายซุ้มล้อ
อย่างที่เมื่อกี้ GT ซุ้มล้อเขาจะเป็น Kevlar ใช่ไหมคะคันนี้ก็จะไม่มี
ใช่ค่ะ
Kevlar แล้วก็จะเป็นแบบสีตัวถังเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ
ถูกค่ะแล้วก็มาด้านหลังนะคะจะมีแค่คำว่า ORA Good Cat จะเป็น Good Cat เท่านั้น
อย่างเมื่อกี้มีคำว่า GT เพิ่มเข้ามา
GT ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนฝาท้ายค่ะสำหรับ ORA Good Cat
ต้องเปิดด้วย
แมนนวลนิดนึงแต่มันเอาจริงๆนะไม่ได้ลำบากหรอกเพราะว่าน้องเขาไม่ได้คันใหญ่มาก
มือของเรานั่นเองค่ะ ไม่ได้ลำบาก ใช่ค่ะไม่ได้สูงสามารถผู้หญิงไซส์เล็กๆมินิสามารถปิดได้สบายเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาปิดก็ปิดด้วยมือถ้าเป็น GT เมื่อกี้ก็คือกดไฟฟ้าถูกไหมคะอันนี้ปิดด้วยมือได้เลยง่ายๆนะก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ
ถูก ใช่ค่ะ โดยรวมน่ะก็ต่างกันประมาณเท่านี้เลย
ต่างกันประมาณนี้
และอีกอย่างหนึ่งคือแรงม้าและแรงบิดเขาเท่าไหร่คะ
คันนี้แรงม้าอยู่ที่143แรงม้าค่ะแล้วก็แรงบิดเท่าไหร่แล้วนะคะน้องฟ้า
หนูลืมนะคะเท่าไหร่นะคะ
ขออนุญาตเปิด
<laughs> เพราะตอน
210 นิวตันเมตร
หนูตันเมก <laughs>
เกือบลืมแล้วเกือบโดนสอบไม่ผ่านแล้วนะคะ210 นิวตันเมตรนะคะแรง
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น ORA Good Cat 500 Ultra นะคะ
สำหรับใครที่ลังเลอยู่ว่า GT มา
ไม่
หรือจะดูเป็น ORA ตัวตามปกติอัน่นี้
ใช ต้องดูว่าตัวเองแบบเราชอบแบบไหนสายซิ่งสายสปอร์ตรถทรงแต่งไหมหรือว่าชอบแบบ
ใช่
normal normal mini mini ก็จะแนะนำเป็นรุ่นปกติ
ราคาเนี่ย GT ยังไงสูงกว่าอยู่แล้วนะคะด้วยมอเตอร์ที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ ร
ยังไง GT สูงกว่า
อทาง Great Wall ประกาศราคาอีกทีในเร็วๆนี้นะคะรอเปิดตัวอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะฝากติดตามเพจของเราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
Great Wall Motor Prestige Pathumthani นะคะ
ใช่ค่ะสามารถทัก Inbox มาได้เลยนะคะว่าคุณลูกค้าสนใจตัว GT หรือว่าตัว รุ่นที่เราขายปกติทักมาได้เลยนะคะถ้าอยากรู้สอบถามข้อมูลทางกับเราได้เลยเนาะ
เรามีเจ้าหน้าที่ประมาณ
โอ้
หลายร้อยคน
หลายร้อยชีวิตนะคะใช่
รอตอบ Inbox อยู่นะคะ
จะทักเพจก็ได้ หรือว่าจะทักเป็น LINE Official ก็ได้ IG เราก็มี Instagram เราก็มี เราแบบว่าทันสมัยเพื่อแบบว่าใส่ใจคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
พร้อมตอบทุกช่องทาง
พร้อม ถูกค่ะพร้อมมากๆเลยแค่แบบลูกค้าทักมาเราก็ดีใจแล้วเนาะ
<laughs> สำหรับใครที่อยากจะทดลองขับนะคะ แจ้งก่อนว่าตามสาขาเนี่ยจะไม่มีตัว ORA Good Cat GT ให้ทดลองขับ
ใช่ค่ะ
จะเป็น ORA Good Cat รุ่น 400 Pro นะคะ
ถูกค่ะ สามารถถ้าอยากทดลองขับสามารถทัก
ใช่
inbox เพจเรามาเลยนะคะ ว่านัดทดลองขับหน่อยเงี้ยอาจก็จะมี IM ที่น่ารักน่ารักอยู่ที่โชว์รูมของเราดูแล
น่ารัก
ต้อนรับแน่นอนค่ะคุณลูกค้าอธิบายตัวรถ ชัดเจนแน่นอน
ใช่ ในระหว่างนี้ที่ราคายังไม่ประกาศ แล้วก็ ORA Good Cat ยังปิดรับจองอยู่นะคะ แต่เราปิดรับจองแค่ชั่วคราว
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นลูกค้าสามารถมาที่สาขาของเราเพื่อศึกษาผลิตภัณฑ์เราไว้ก่อนได้
ได้เลยเนาะทางเรายินดีมาก
พอเวลาเปิดรับจองก็จะได้แบบ จองเลยทีเดียว
รีบจองเลยใช่ค่ะ
ถ้ายังไงวันนี้น้ำหวานและฟ้าขอลากันไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ